บนเส้นทางฝันก็ยังยืนยันว่าสู้ไม่ถอย แม้เส้นทางฝันยังเลื่อนลอย สิก้าวค่อยๆ สร้างฝันไปต่อ คงอีกบ่โดน หากฟ้าหลูตน สิอดทนรอ มื้อนั้นสิมีบ่นอ มาลัยล้นคอ นางเอกหมอลำ มื้อนั้นสิมีแน่บ่ มาลัยล้นคอ นางเอกหมอลำ บนเส้นทางฝันของหลายๆ คนพี่น้อง ผลงานเพลงมื้อนั้นสิมีบ่ของน้องหมิวณัฐพร เพชรลำเพลิน เส้นทางฝัน บนเส้นทางหมอลำคณะเพชรลำเพลิน แต่ว่านี่ก็คือเส้นทางฝันข่อยคือกันพี่น้องนี่ ขับแท็กซี่ห่างๆ <laughs> มื้อนี้มีโอกาสได้มาส่งลูกค้าอยู่แถวสนามหลวง ก็สวัสดีทักทายทุกท่านที่กำลังติดตามช่องแท็กซี่ สุวรรณภูมิ สวัสดี FC หมอลำเพชรลำเพลิน สวัสดี FC น้องหมิวณัฐพร เพชรลำเพลิน อันบ่หลายปานใด <laughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องไป คลิปนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งสนามหลวง หลายๆ คนอาจจะเคยมาเที่ยว อาจจะเคยมาเห็นตั้งแต่ 20-30 ปีก่อน ตอนนี้สนามหลวงเป็นจั่งใด ต้นมะขามที่ยังคือเก่าอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสนามหลวง ไปเลาะเบิ่งสนามหลวง ไปกันเลยพี่น้อง ได้แล้วเฮาก็มาฮอดสนามหลวง เป็นสนามหลวงปัจจุบันพี่น้อง ต้นมะขามก็ยังคือเก่าอยู่ เพิ่นเอาไม้ค้ำไว้ <laughs> ฝั่งทางนี้จะเป็นสนามหญ้า เดิ่นหญ้า เดิ่นหญ้าก็ยังเขียวๆ อยู่ แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นลานจอดรถ จะมีสองฝั่งนะ จะมีรถทัวร์นักท่องเที่ยวมาลงมาจอด รถส่วนบุคคลก็จอดได้ จอดได้ฝั่งนี้ หลายคนอาจจะเคยมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย 20-30 ปีก่อน ข้อยก็โดนๆ จั่งมาเทื่อหนึ่งคือกัน <laughs> โดนๆ จั่งมีโอกาสมา ได้มาส่งลูกค้าแถวสนามหลวง ก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งสนามหลวง หลายๆ คนอาจจะได้ยินแต่ในโทรทัศน์ ว่าสนามหลวงเป็นแนวใดนะ ได้ยินแต่ว่าชื่อว่าสนามหลวง แล่นข้ามถนนก่อน <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งนี้ นี่รถเขาไปจอดหลายๆ ลานจอดรถกว้างฝั่งนี้จะเป็นลานจอดรถ บ่รู้ว่า เสียค่าจอดบ่ นี่ฝั่งนี้จะเป็นทัวร์นักท่องเที่ยว สนามหลวง ต้นมะขามมีสองฝั่ง อันนี้เป็นครั้งแรกคือกันพี่น้องเป็นครั้งแรกคือกันที่ข้อยได้มาย่าง ข้างสนามหลวงในสนามหลวงนะ สุเทียกับมีแต่ขี่รถผ่านซื่อๆ เนี่ยเบิ่งมุมกว้างๆฝั่งทางนี้ ก็จะเป็นสนามหญ้าเป็นเดินหญ้า เขาเจ้ากำลังปลูกหญ้าอยู่ สำนักงานเขต หรือว่าพนักงานเพิ่นกำลังปลูกหญ้า เบิ่งมุมไกลๆจะเห็น วัดพระแก้ว มุมไกลๆ สวยงาม ฝั่งนี้สวยงามครับ มันเป็นสีเขียวนะเป็นเดินหญ้านะ แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นลานจอดรถ ลานจอดรถ นี่แหละพี่น้องสนามหลวง บางคนเพิ่นอาจจะบ่เคยเห็นเนาะก็เลย เอามาลง เอาคลิปนี้ถือโอกาสเอาคลิปนี้มาลงให้เบิ่งนะ เดี๋ยวกำลังย่างนำก้นนักท่องเที่ยว สงสัยเพิ่นกำลังจะไปเบิ่ง ไปชมวัดพระแก้ว ไปชมความสวยงามของวัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดาราม รถหญ้าสองคันนี้เขาเจ้าคือบรรทุกมาใส่คักแท้ เพิ่นกำลังปลูกหญ้า เดินหญ้า แม่นภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นเดินหญ้าเนาะ นี่เพิ่นว่าสนามหญ้าหรือว่าสนามหลวง นกกินหญ้า เพิ่นกำลังปลูกหญ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งฝั่ง ไอ้วัดพระแก้ว ไปกันเลยพี่น้อง มุมสนามหลวงทางนี้พี่น้อง ฝั่งติดวัดพระแก้ว เนี่ยก็จะเห็นวัดพระแก้วชัดเจนเลย เห็นสำนักงานอัยการสูงสุด เห็นศาลฎีกา ฝั่งนี้จะติดศาลฎีกา จะติดสำนักงานอัยการสูงสุด แล้วก็ติดวัดพระแก้ว นี่คือมุมสนามหลวงฝั่งทางนี้ นกพิราบ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็นกแก่นแก่ <laughs> หลายคัก กำลังหากินดอกหญ้า เดิ่นหญ้า <laughs> นกแก่นแก่ บ้านข่อยเอิ้นนกแก่นแก่ มันกำลังหากินอัน มื้อนี้กำลังหากินดอกหญ้า เนี่ย กว้างเติบเนี่ย กว้างเติบ มองแนมมุมนี่กว้างเติบ จะเห็นสะพานพระราม 8 เห็นสะพานพระราม 8 บ่รู้ว่าจักไร่ สำนักงานเขต พนักงานสำนักงานเขตเพิ่นกำลังทำความสะอาด อันนี้คือมุมสนามหลวง ฝั่งติดวัดพระแก้วมรกต ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นท่าพระจันทร์นี่เนาะ โอ้ย นักท่องเที่ยวเพิ่นกำลังลงจากรถ มีแต่รถทัวร์ รถทัวร์นักท่องเที่ยวต่างประเทศมาลง เขาเจ้ามาเป็นทัวร์เป็นคณะ เฮาก็สิมาแอบถ่าย <laughs> มาจอบถ่าย <laughs> บ่แม่นจอบถ่ายดอกพี่น้อง ก็ตั้งใจถ่ายนี่แหละ ก็ดีใจเนาะ ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ เข้ามาหลายอีหลีพี่น้อง ทัวร์จีนเพิ่นกำลังเข้ามาหลายแห่ง ทัวร์ต่างชาติ มีแต่พี่น้องเนาะ พี่น้องต่างชาติ <laughs> เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะ มาเยี่ยมมายามประเทศไทยกัน คันแม่นว่าตามภาษาอีสานนะ ย่างนำก้นกันไล่ๆ เพิ่นกำลังจะเข้าไปชมไปเบิ่งวัดพระแก้ว ไปเบิ่งความสวยงามของวัดพระแก้ว หาทางออกบ่ได้เด้อบัดนี้ <laughs> กับประมาณนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวเราก็จังมาพ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่เขามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่ สุวรรณภูมิ ขอบคุณ FC หมอลำเพชรลำเพลินขอบคุณ FC น้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณพี่น้องทั่วโลกเลย <laughs> ที่เขามาให้กำลังใจช่องแท็กซี่ สุวรรณภูมิ มาเบิ่งก่อนสิจาก กันคลิปนี้พี่น้องเบิ่งมุม พูดนะสวยงามดี คอยกับเป็นเที่ยแรกนี่แหละ <laughs> ที่ได้เข้ามาย่างอยู่ในสนามหลวง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกท่านบ๊ายบายสวัสดีครับ